ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์ วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่อง ละธรรมอย่างหนึ่ง ได้อนาคามี ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรม ฉบับอนาคามีหน้า325จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐ เฉพาะในส่วนพุทธวจนะเล่มที่25หน้าที่229ข้อที่179 ภิกขุทั้งหลาย เธอทั้งหลาย ละธรรมอย่างหนึ่งได้ เรา รับรองความเป็นอนาคามี ของเธอทั้งหลาย ธรรมอย่างหนึ่งเป็นอย่างไร ภิกขุทั้งหลาย เธอทั้งหลายละธรรมอย่างหนึ่ง คือ โลภะได้ เราเป็นผู้รับรองเธอทั้งหลาย เพื่อความเป็น อนาคามี ชนผู้เห็นแจ้งทั้งหลาย รู้ชัดด้วยดี ซึ่งความโลภ อันเป็นเหตุให้สัตว์ผู้โลภ ไปสู่ทุคติ แล้วละได้ ครั้นละได้แล้ว ย่อมไม่มาสู่โลกนี้ อีกในกาลไหนๆ